สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเที่ยวไปกับออนนะคะ Travel with Orn นะคะ วันนี้จะพามา สักการะ ไหว้พระวัด กำแพงนะคะกำแพงบางจากนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเที่ยวไปกับออนนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาไหว้พระ watKampheangBangchak นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ พระพุทธรูปนะคะ อันนี้บูรณะ ปฏิสังขรณ์ เสนาสนะวัดกำแพงชุดละ100 บาทนะคะ วัดนี้อยู่ ข้างคลองบางหลวงนะคะ หลังจากเที่ยวคลองบางหลวงเสร็จก็มาตรงนี้นะคะ นี่เป็นอุโบสถเก่านะคะ มีสัญลักษณ์ เสมานะคะ มีเจดีย์เก่าๆ
ไม่ต้องบอกเขาว่า แต่หนูชอบกินข้าวแบบนี้หนูไม่กินข้าวหอม ไม่รู้แต่หนูบอกหนูชอบกินข้าว
เดี๋ยวไปดูพระพุทธฉายในอุโบสถ
แต่ไม่ห่วงเครื่องจะบอกว่าเอาเผ็ดเอาอะไรบอกให้นะเผ็ดกินเผ็ดไหมอะไรอย่างเงี้ย
พระพุทธฉายณ watKampheangนะคะ งานละเอียดมากค่ะ พระประธานในโบสถ์แห่งนี้นะคะ
ไป สามย่าน
หลวงพ่อบุษราคัม เช่นเคยนะคะ มาวัดก็ต้องบริจาคนะคะ สาธุ ตามกำลังศรัทธานะคะ กรมศิลป์มาบูรณะปฏิสังขรณ์นะคะ ได้เฉพาะ หน้าต่างนะคะ หน้าต่างสวยมากค่ะ แต่ภาพตรงนี้ไม่ได้บูรณะนะคะ อันนี้หลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะคะ เป็นวิหารนะคะ ตรงนี้เป็นที่จุดธูปเทียน สักการะ วัดไม่ค่อยได้บูรณะปฏิสังขรณ์เท่าไหร่นะคะ ยังคงความเก่าแก่ นั้นทางเข้าไปคลองบางหลวงนะคะ มาดู โอ้ ตรงนี้มี ต้นตะเคียนหรือเปล่าคะเนี่ย มีผ้าผูกด้วยค่ะ นี่นะคะ หลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะคะ งดงามมากค่ะทุกคนค่ะ พระปางอุ้มบาทนะคะ ต่อไปพามาชมวิหารพระนะคะ เก็บพระเก่าๆไว้นะคะ อยู่ด้าน ซ้ายด้านขวาของโบสถ์นะคะ ทุกคนค่ะ มีพระ เยอะมากนะคะ พระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นปางห้ามญาตินะคะ เนื่องจากตรงนี้เมื่อก่อนเป็นทางผ่านของคลองนะคะ ก็ นำมาทางเรือนะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ที่วิหารแห่งนี้นะคะ ทุกคนคะ นี่ค่ะ ด้านข้าง ก็เป็นตู้เหมือนตู้ปิฎกนะคะ ตู้พระไตรปิฎก นักท่องเที่ยวหลังจากเที่ยวจากคลองบางหลวงเสร็จนะคะ ก็มาที่ แห่งนี้นะคะ ที่วัดกำแพงต่อสักการะ พระพุทธฉายต่อนะคะ ตีของก่อนเพื่อเป็นพุทธบูชา ตีช้าๆ3 ครั้ง ตีของอันนี้เป็นพระพุทธรูปนะคะ นักท่องเที่ยว ใส่ชุดสั้นๆมานะคะ กลับแล้วค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นักศึกษามาเที่ยวคลองบางหลวง